สวัสดีนะครับ อีก อี พี หนึ่งนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเราทำตาม Request ของหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ
อืม
ว่าอยากจะมาคุยเรื่องของเครื่องของนาฬิกาหน่อย เพราะว่าตอนนั้นพี่เล็กมีโอกาสได้พูดไปว่า Citizen เนี่ยเขาทำเครื่องแบบให้หลากหลายยี่ห้อ แล้วก็เครื่องที่แบบอยู่มานานมากนะครับก็เลยวันนี้อยากจะชวนมาคุยกันในเรื่องของเครื่องนะครับ
อืม
ก็อยู่กับพี่เล็กเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อยู่กับพี่นิดด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เราคุยเรื่องของแบรนด์ Citizen ก่อนแล้วกัน ว่าเขาทำเครื่องอะไรยังไงบ้างพี่เล็ก
อืม
คือจริงๆ Citizen เนี่ยเขาเป็นเครื่อง in-house เนาะ
อือฮึ
แล้วก็เขาก็จะมีเครื่อง Miyota เนี่ย ที่ใช้ Miyota เนี่ยคือต้องการจะไปขายคนอื่น
อ
คือถ้าเกิ
จริงๆ
ื
ด
ก็คือเครื่อง Citizen นั่นแหละ
ม แต่เขาเหมือนปั๊มแบรนด์อื่นเพื่อให้ขาย
อ๋อ
ใช่
ให้คนอื่นได้อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่เหมือนกับโอ อี เอ็ม ให้คนอื่นเขาก็ใช้ในนาม Miyota นะ
โอ อี เอ็ม ให้คนอื่นครับ
คือเราจะเห็นแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่แบบเป็น micro brand ต่างๆเนี่ยเขาจะเขียนว่าแบบเป็นเครื่อง
อืม
Miyota ก็คือว่าเขาเอามาจาก
ใช่ใช่
Citizen นั่นเอง
ใช่ใช่
แล้วเครื่องพิโยต้านี่ค่อนข้างฮิตนะผมเห็น
เพราะฉะนั้น
ดีฮะ
ผมเห็นในนาฬิกาที่เป็น micro brand อย่างที่พัดพูดเนี่ยใช้กันเยอะมากใช้กันเยอะ
จริงๆไม่ใช่แค่ micro brand นะฮะ
มาก เออแบรนด์ใหญ่ๆด้วยใช่ไหม
แบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยใช้กันเยอะเลยไม่รู้ออก
อืม
ออกแบรนด์มันจะดีหรือเปล่าแต่ว่า
ไปลอง search เอาละกันนะครับ
จริงๆ Swiss แบรนด์แบรนด์ใหญ่ๆ
<laughs>
เขาบางตัวที่เขาทำแบบราคาไม่สูง
อ่าฮะ
อืม
อ่าเขาก็จะหันมาใช้ Miyota
อื ม
ก็แปลว่า proven แล้วว่าเครื่องของ Miyota เนี่ยมันดี
โอ้ยมันเจ๋งจริงนะเออเขาถึงยอมถึงขนาดแบบเอาจากของที่อื่นมาใช้แล้วก็ข้ามค่ายด้วยนะเอาจากของญี่ปุ่นไป
อืม อืม ซึ่งจริงๆ Citizen เขาไม่ได้ทำแค่ Miyota อย่างเดียว
ใช่ใช่
ก็มีหลายอันเหมือนกัน
คือมี Citizen เนี่ยตอนหลังๆเนี่ยเขาพยายามที่จะเข้าสู่วงการนาฬิกาโลกแบบจริงๆจังๆนั้น
อือฮึ
อืม
เครื่องเนี่ยเขาก็มีไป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 ซื้อนะบริษัทเครื่องของสวิตเซอร์แลนด์
อืม โอ้
ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะลาจูปาเล
เออ
อ่ะคือเราพูดไปเนี่ยถ้าเกิดเราพูดอะไรผิดนะครับ
เออ
คุณสามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะ
ใครใครใครที่จบเอกฝรั่งเศสอะไรเงี้ยสามารถที่จะแนะนำได้
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างรอบที่แล้วที่เราคุยกันว่าเฟเดริกคองสตองเนี่ยเขาบอกตอนนี้ Citizen ซื้อไปใช่ปะ
ใช่
Citizen ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วครับ
ซื้อไปแล้วนะอันนี้อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะเพราะว่า
อ่า อ๋อเพิ่งรู้
Arnold and Son
เออเนี่ยอย่างเงี้ยอาโน
ก็ Citizen เหรอ
โอ้
ซันเนี่ยอันเนี้ยเราก็เพิ่ง รู้เหมือนกัน
Arnold and Son ก็แบรนด์เป็นร้อยปีแล้วนะฮะ
ใช
ก็อยู่ภายใต้ธง
่
Citizen นะฮะ
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด เราพูดอะไรผิดไปหรือว่าถ้าคุณมีอะไรที่แบบอยากจะมาแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเราเอ่อบอกไว้ก่อนว่าอ่ะเผื่อข้อมูลผิดพลาดนะครับ
อืม
<laughs> อย่าเชื่อเอาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็จะพยายามหาข้อมูลที่มันถูกต้องที่สุด
แต่ แต่มันทำให้เห็นเลยนะว่าแบบ Citizen นี่เขาแบบอย่างที่พี่เล็กพูดเมื่อกี้เนี่ยเขาจริงจังอยากจะขยายตลาดไปสู่ตลาดโลก
ใช่ใช่
อืม
จริงๆแล้วก็ขยายไปสู่แบรนด์ในหลายๆหลายๆระดับอะไรเงี้ย
คือลักษณะจะไม่เหมือนกับ คู่แข่งเขาในประเทศเดียวกันเนี่ยนะฮะแต่อันนั้นคือเขาจะพยายามแบรนด์เขาแบรนด์เดียวเขาจะเหนียวแน่นของเขา
อืม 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 อืม
แต่นี่ของเขาเขาก็คือพยายามจะ go inter นะ
อื
อืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่า
ม
Miyota เนี่ย ทั่วๆไปเนี่ยแบรนด์ทั่วๆไปก็ก็ซื้อไปใช้นะฮะ
อืม
ไอไอตัวไอ ลาจูเปเล่เนี่ยนะฮะก็เหมือนกันนะมันก็เป็น
ครับ อืม อืม
เครื่องอีกขั้นหนึ่งขึ้นมา
อื
แล้วพอ
อ๋อ
ม
เอ่อ มิโยต้าเนี่ยภายใต้ธงของ Citizen เนี่ยพอเขาเอาสองอันมาเอามารวมรวมกันเนี่ยมันก็จะมีเครื่องรุ่นพิเศษพิเศษของเขาออกมา
อื
อ๋อ
มคือเหมือนได้เทคโนโลยีจากทั้งสองฝั่ง
ใช่ใช่ใช่
อืม
เพราะงั้นก็แปลว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของความเชื่อถือได้ Citizen ก็ก็เชื่อถือได้เลย
ใช่ใช่ใช่
โหมากๆเลยอ่ะอืมมากๆ
แล้วเขาเป็นแบรนด์ที่อยู่มาเป็นร้อยปีไหมพี่
ร้อยปีหนึ่งแปดหนึ่งเอ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งแปด
ใช่ร้อยกว่าปี
อ๋อโอ้โหก็ก็ก็
อืมก็เกินร้อยแล้ว
ร้อยกว่าปีพอดี
ร้อยกว่าปีแล้ว
เออเกินร้อยปีแล้ว
ซึ่งก่อนเนี้ยผมมีโอกาสไปทำงานพิธีกรให้เขาของ Citizen ใช่ไหมตอนเมื่อเมื่อปีที่แล้วก็เป็นการเปิดตัว
อ่าครับ
tsuyosa สี่สิบ
อืม
มิลแล้วผมก็รู้สึกว่าเออ
อืม
ตอนนั้นนะผมทำทำรีวิวในช่องนะผมรู้สึกว่ามันมันมันแบบมันใหญ่ไปนิดนึงอะไรเงี้ย
มันสวยแล้วนะแต่มันมันติด
มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมใส่มาเนี่ย
มันติดอยู่มันมีอะไรติดอยู่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ ซึ่งผมอ่ะก็มีโอกาสคุยกับทางทีมของของของ Citizen ว่าแบบเฮ้ยจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดทำไซส์ที่มันเล็กลงมา มันก็น่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
อืมอืม
แล้วก็ผมว่าเขาฟัง feedback ลูกค้าเยอะมากนะ อย่าง Citizen เนี่ยนอกจากเครื่องแล้วเนี่ยตัวของเรือนนาฬิกาเขาก็ฟังเหมือนกัน
อืม อืม
อย่างอันเนี้ยเขาก็ออกมาเป็น
อืม
สามสิบเจ็ด มิลคือวันเนี้ยเรามีโอกาสได้ไปยืมนาฬิกาของ Citizen มานะ เพราะว่าไหนๆก็ทำคลิปแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำให้รู้จักกับแบบพวกรุ่นที่เขาออกมาเป็น สามสิบเจ็ด มิล
อืม
คือก่อนเนี้ยพอเป็น สี่สิบ มิลอย่างที่ผมใส่อยู่ตอนเนี้ยผมใส่ให้ดู ผมว่าคนข้อมือใหญ่คนชอบใส่นาฬิกาที่แบบ oversize หน่อยผมก็ใส่ได้แต่ว่าพอมันอยากจะใส่เดรสหน่อยหรือว่าอยากจะใส่ให้มันแบบใส่กับแฟนได้อะไรเงี้ยผมว่าพอเป็นสามสิบเจ็ด
ใช่ อืม
มิลมันมันมันโอเคมาก
ใช่ใช่ใช่
คือพี่นิดมีโอกาสได้ไปลอง สี่สิบ มิลมาแล้ว
ใช่
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่
คือผมผมรู้สึกคล้ายพันนะผมรู้สึกว่าแว็บแรกที่เห็น tsuyosa เนี่ยโอเคมันเป็นคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทุกคนชอบ integrated bracelet นะ
อ่าคือ
หลายๆแบรนด์ก็ทำออกมา
คือสายที่เป็นแบบนี้ที่มันเชื่อมกับตัวเรือนที่มันดูเป็นแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อ่าเชื่อมต่อกันใช่ ใช่เหมือนเหมือนตัวเรือนและสายเนี่ยถูกออกแบบมาก็เหมือนกับแบรนด์ใหญ่ๆที่เป็นระดับ iconic ของโลกอะไรเงี้ยแล้วก็มีทำออกมาเยอะแล้วผมก็ว่า
อืม
tsuyosa เนี่ย Citizen เนี่ย tsuyosa เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำ integrated bracelet ออกมาดี
อืม
ดีนี้ที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันดูแบบดูเยอะดูหรูดูอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาแบบผมว่าเขาดูมินิมอลดี
อือฮึ
ดูเรียบดูแบบมีเหลี่ยมมุมชัดเจนอะไรเงี้ยสี่สิบมิลเนี่ยผมว่าเวลาเรามองเนี่ยเออมันก็มันก็สวย
อืม
แต่ว่า ความรู้สึก ตอนมองเนี่ยสวยแต่พอใส่ลงไปเนี่ยมันติดอยู่นิดเดียวมันติดอยู่ตรงแบบ
อ่าเนี่ยเอามาผมผมใส่ให้ดู
<laughs> มันติดอยู่ตรงความความใหญ่ของเขา
อือฮึ
จริงๆเขาทำมาดีนะเพราะว่าอย่างตัวลักเขาเนี่ยตัวขาเขาเนี่ยคือมันก็ไม่กลาง
อ่าโชว์โชว์กล้องหน่อยฝั่งนี้อ่ะ
อ่ามันก็ไม่กลางไม่กลางนะเพราะว่าเพราะสายเนี่ยเขาลู่ลงมาอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใส่แล้วจะกลางเหมือนเหมือนบางแบรนด์อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่ามันก็ยังมีความความหนาความใหญ่ไปนิดนึงอยู่ดีแต่อย่างที่พัดบอกถ้าใครชอบนาฬิกาที่อยากได้นาฬิกาแบบเหมือนนาฬิกาสปอร์ตอ่ะเขาก็ชอบนะน่าจะชอบแบบนี้
อือฮึ ครับ ใช่เราแล้วตอนนั้นรอบที่แล้วที่ผมไปทำงานรู้สึกว่าเขาอะมีโอกาสแบบไปขายแบบพวกแบบฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเยอะแล้วก็อันนี้ก็เป็นรุ่นที่แบบฝรั่งเขาชอบ
อืมอืม อืมอืมอืม
ซึ่ง สี่สิบมิลผมว่ามันเหมาะกับฝรั่ง
จริงจริงจริง
จริงๆแล้ว สี่สิบ มิลเนี่ยสมัยก่อน สี่ ห้า หก เจ็ด ถึงกระทั่งย้อนไป สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันถือเป็น size standard
อืม
นั้นพัดเพิ่งมาเล่นนาฬิกาในยุคหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ชินเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
แต่สมัยก่อนใน สี่สิบ มิลมันถือเป็น standard
อืม
นะผมก็ว่า สี่สิบ มิลจริงๆแล้วมันก็โอเค
มันแล้วแต่คนชอบนะผมว่าอันเนี้ย
อืม
แต่พอมันมามันมามันมามันเล็กลงเนี่ยนะซึ่งช่วง
อืม เป็นสามเจ็ด
เล็กโชว์กล้องหน่อย
นี้มันมันมันอยู่ที่ยุคสมัย นะยุคยุคมันนิยม แล้ว
อือฮึ
อืม
ที่สำคัญก็คือว่ามันยูนิเซ็กซ์
อืม
พอออกตัวนี้มาเนี่ยเนี่ยสีสวยๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้
ใช่
อ่าซื้อซื้อให้ภรรยาก็ได้
ใช่ปุ๊บ ใช่
ก็เมื่อกี้เนี่ยมันมีสีสีเนี่ย
สีชมพูเออใช่
สีชมพูอย่างเงี้ยมันมันพาสเทลมาก
เนี่ยเนี่ยสมมติสมมตินะผมผมใส่ผมใส่ผมใส่สีฟ้านะ
เออ
ภรรยาใส่สีชมพูนะโอ้โหเข้ากันเข้ากัน
เออ
ใช่ดูแบบดูหวานเป็นพาสเทลคู่หวาน
กระ
อืม
กระชากไวหน่อย
เฮ้ย
<laughs> เหมือนไปฮันนีมูนกันอีกรอบหนึ่ง
ไม่เข้าหูอีกแล้ว
<laughs> ไม่แต่จริงๆแหละผมรู้สึกว่าพอเขาทำมาแล้วอย่างที่บอกไปพอเป็นเครื่องที่เขาเป็น in-house ของเขาอยู่แล้วเครื่องก็เชื่อถือได้
<laughs> อืม
ตอนที่ออก สี่สิบ มิลมาผมว่าผมชอบหน้าปัดนี้สุดเลยคือเขาออกมาหลายสีนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นหน้าปัดสีที่ข้างในมันดูมีเขาเรียกว่ามันมันดูมี
อืม
texture อะ
ใช่ใช่ใช่มี texture
มันไม่ได้เรียบไปอย่างเดียวอันนี้มันแบบมันมันมันดูมีความขรุขระความอะไรอะผมไม่แน่ใจว่ามัน
ถูก ใช่ เออ เป็น texture เป็น texture ของเขาแล้วก็ผมว่าอีกอย่างที่ผมชอบคือเขาเล่นแบบไล่สีอะเป็นเป็น
มันเรียกว่าอะไร อืม
ใช่
gradient อะ
อ่ะใช่ใช่
หรือเรียกว่าเรียกว่า vignette ก็ได้ก็คือว่าตรงกลางมันจะสว่างแล้วตรงขอบขอบมันมืดซึ่งมันเป็นมันเป็น
อ่ะ
aesthetic ของวินเทจ
อืม
ในยุคนั้นอะเนี่ยแล้วสังเกตดูเดี๋ยวเขาทำพรายน้ำเนี่ยเขาก็ทำให้ออกเหลืองๆด้วยนะเพราะเขาอยากจะให้มันทุกอย่างมันดูแบบเป็นวินเทจ
คือ ใช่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  อืม
ใช่มันดูวินเทจครับ
ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอันนี้
อย่างตัวนี้นี่ผมว่าหน้ามันก็ดูแบบนะดูดีนะทันสมัยนะ
multicolor นะอันนี้
ใช่รุ่นนี้ผมผมนึกถึงแบบเหมือนเป็นหนังไซไฟนะ
อ่าใช่
ใช่
มองเรื่องเนี้ยเหมือนแบบเหมือนแบบเราดูหนังไซไฟ
ฉากเริ่มต้นของหนังเรื่องอะไรเงี้ยเออ
เออ
คือรอบที่แล้วอะที่ผมคุยกับเขาว่าผมอะซื้อมาแล้วผมรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่ผมไม่ชอบคือโอเคไซส์ตอนแรกโอเคผมชอบนาฬิกาเล็กอันนี้มันก็ว่าไม่ได้มันแล้วแต่คนชอบแต่อีกจุดหนึ่งที่หลายคน
อืม
complain มาคือบริเวณด้านข้างเขาตรงเม็ดมะยมครับพี่นิด
อืม
เนี่ยพี่เล็กลองดูว่าเม็ดมะยมเขามันแบบเวลาที่เราหมุนอะมันยากเวลาเราจะขึ้นลาหรือว่าเวลาที่เราจะปลดออกมาเดี๋ยวผมใส่ภาพให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับแล้วเราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยเนี่ยเราถ้าเกิดเราดึงมาปุ๊บเนี่ย
อ๋อมันใช้ยากมากใช่ใช่ แล้วจะตั้งเวลาเนี่ย
ใช่เราจะตั้งเวลา
มันหมุนยาก
ไออันเนี้ยมันหมุนยากมาก
อืม
ก็เลยทำให้หลายคนนะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดที่มันไม่น่า
จริง
work
อืมใช้งานจริงแล้วมันไม่
แล้ว
work
พอเราไปยืมเขามาไอ้รอบล่าสุดเนี่ยผมขออนุญาตนะครับหยิบอันนี้ให้ดูอันนี้คือ สี่สิบ มิลตัวใหม่นะครับผมไม่แน่ใจว่า
สี่สิบมิลเหมือนกันใช่ไหมสองเรือนนี้
ใช่ว่ามองในกล้องจะเห็นไหมแต่ว่าเม็ดมะยมเขาอะมันยื่นมามากขึ้น
อืมอืม
แล้วผมรู้สึกว่าไซส์มันขยับต่างกันนิดนึงอะ
ใช่
ทำให้เมื่อกี้ผมมีโอกาสได้ลองขึ้นลานแล้วก็ลองตั้งวันที่เฮ้ยผมว่ามันง่ายเออมันง่ายขึ้นพี่
มันง่ายขึ้นเยอะใช่ไหมมันง่ายขึ้นใช่ไหม
แหมแปลว่า Citizen เขาเห็นพัดเป็นลูกค้าคนสำคัญ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่าน่าน่าจะมีหลายๆคน complain ไปเขาก็เลยแบบมีการปรับขึ้นพอเวลาที่เราแบบดึงออกมาเนี่ยพี่นิดลองดูนะ
อืม
พอมันดึงออกมามันดึงมาได้เยอะขึ้นใช่ไหม
มันดึงมาเยอะดึงมาได้เยอะขึ้นดึงมาได้เยอะขึ้นใช้งานง่ายขึ้น
มันดึงออกมาได้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันมันง่ายขึ้นแต่พอเป็นสามสิบเจ็ดมิลพี่เล็ก พอเป็นสามสิบเจ็ดมิลเนี่ยพอเราได้มองปุ๊บเอ้ยมันยื่นมาเยอะขึ้นแบบเยอะเลยอ่ะ
อืม เยอะแล้วแล้วผมจะบอกว่าเมื่อกี้ผมนั่งดูเนี่ย
อือฮึ
ความถ้าเรามาเทียบความหนาของเมนุยมนะไม่ใช่ไม่ใช่ความไม่ใช่
ครับ
diameter ของมันนะ
อ่าฮะ
เม็ดมะยมมันหนากว่าด้วยนะ
อ๋อเออใช่ใช่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เม็ดมะยมมันหนากว่าด้วย
พอเป็นสามสิบเจ็ดมิลเนี่ยเม็ดมะยมมันดูแบบมันดูหนาขึ้น
มันมันหนาขึ้นมันทำให้เวลาเราหยิบอ่ะมันหยิบได้ง่ายขึ้นมันยื่นออกมามากขึ้นอยู่แล้วนะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
เวลาดึงเวลาดึงจะตั้งเนี่ยมันออกมาเยอะขึ้นละไม่พอแล้วก็ไอตัวเม็ดมะยมเองเนี่ย ความหนาของมันเนี่ยหนาขึ้นด้วย
มันตรงนี้นะครับ มันหนาขึ้นเออก็
เพราะตอนนั้นคนที่บ่นคือพัดไงครับ
ใช่มันเลยยิงง่าย
ไม่ใช่
แล้วพัดชอบนาฬิกาเล็กเขาก็เลยปรับนาฬิกาเล็กแบบเอา
เขาทำอย่างนี้เลย
โอ้โห
ให้ถูกใจเลย
นี่ถ้าเกิดขายไม่ได้หรือขายน้อยนี่นี่นี่
เพื่อเพื่อผมเลยเหรอ
อ่าโดนเลยโดนเลยแล้วถ้าไม่ซื้อนี่โดนด้วย
ปัญหา
เพื่อผมเลยเหรอ
ใช่
ตายแล้วเออแต่ว่านอกจากที่ตัว case size เขามันเล็กลงแล้วเนี่ยตัวสายเขาอะผมว่ามันก็ดูเล็กลงด้วยนะพี่นิด
อืมมันเรียวลงหมดเลย
คือจะบอกว่าสายเนี่ย เขาให้ feel เหมือนสาย President
อืมใช่เป็นสามข้อเหมือนเป๊ะเลย
ที่รู้สึกว่า แล้วมันเป็นสายที่มันใส่ง่ายอะแล้วมันใส่สบายเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
พวกสายเนี่ยมันจะมีความแบบ
มันโค้งอ่ะแต่ละข้อมันโค้งแล้วมันก็แบบ
ใช่พอมันเป็นสายที่เป็นเหมือนแบบเป็นเป็น president เนี่ย
อืม
ทำให้มันมี gap ระหว่าง ตัวสายเนี่ยทำให้มันมัน
อืมอืม
breathable ดีกว่าแต่ข้อเสียเลยคือถ้าเกิดใครที่มีขนแขนเยอะ
ใช่ใช่
<laughs> มันจะหนีบ
มันจะดึงหลุดเป็นเส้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 นเลย
แต่
ขนาดนั้น
แล้วเราตรงตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้มันดูเลี่ยนๆเตียนๆเฉพาะตรงนี้
เหมือนสายของ
<laughs> มันไปแว็กมา
ของโอเมก้าสามแปดหกหนึ่งอ่ะคือคนเอเชียชอบมากแต่ฝรั่งบอกว่าหนีบขนไม่ไหวอะไรเงี้ย
อ่า อ่า จริงเหรอ
เออ
ใช่แต่ว่า
โอ้
แต่เราไม่ค่อยรู้สึกหรอกเออเราไม่เราไม่
เราเรา เราเราไม่ค่อยรู้สึกก็
ผมไม่ค่อยรู้สึก
ค่อยมีใช่ใช่
ผมว่าเออมันก็โอเคแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าในอนาคตเขาน่าจะทำให้มันเยอะกว่านี้คือว่า สีหน้าปัดตัวสามสิบเจ็ดมิลอ่ะมันยัง
อืม
อืม
ไม่เยอะมาก
อ๋อ
แต่ผมว่าถ้ากระแสดีเนี่ยเดี๋ยวเขาน่าจะออกมาอีกเยอะเลย
แต่ผมว่าสีเขาทำสวยนะ
ใช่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 
ผมติอย่างเดียวเลยอ่ะ
อืม
อย่างเดียวคือ
ผมว่าราคามันแรงไปนิดนึง
อ๋อเท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่อยู่เนี่ย
อ่าราคาเนี่ยถ้าเกิดเป็น สี่สิบมิลมันถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะหมื่นหกหกสามเจ็ดมิลก็เริ่มเท่ากันคือหมื่นหกหก
อ่า อ๋อ
ผมว่านะถ้าเขาต่ำมาอีกนิดนึง
อืม
ให้ต่ำกว่าหมื่นห้าผมว่าราคามันจะ
อ่าฮะ
มันจะดูดีเนาะ
สวยนะ
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดมันซื้อจริงๆเนี่ยเขาก็มีส่วนลดนะ
ผมว่าเนี่ยอย่างที่ใช่อย่างที่พัดบอกผมว่าถ้าช่วงโปรโมชั่นหรือช่วง
อืม
Watch Expo อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าน่าจะได้ต่ำกว่าหมื่นห้า
อืม
เดี๋ยวผมลอง search แอปส้มแอปม่วง
<laughs> ว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอะรอบรอบที่แล้วที่ผมไปทำพิธีกรอะแล้วเขาก็บอกว่าเออจริงๆอะมันมีแบบส่วนส่วนลดประมาณหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อ่ะผมลอง
ใช่แต่แต่ผมเห็นด้วยกับพี่เล็กนะคือถ้าเกิดว่ามันต่ำหมื่นห้าเนี่ยมันจะเป็น มันจะอยู่ใน
อ๋อ เนี่ยหมื่นสอง
value ที่น่าอ๋อหมื่นสองเลยเหรออ่าถ้าอย่างนี้ก็น่าสนใจแล้ว
โอ้ถ้าอย่างนี้ก็
บางอันหมื่นหนึ่ง
เอออันนี้น่า
โอ้
เฮ้ยโอเค
สนใจเอออันนี้น่าสนใจ
ถ้าอย่างนี้โอเคเลยโอเคเลย
เฮ้ยทำไมมีคนขายเก้าพันห้าด้วยอ่ะ
ฮะ
เออผม
ของใหม่หรือของยูส
เออไม่ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่ไอ้พวกแอปพวกนี้บางที
ต้อง
ต้องต้อง
ถ้าไม่ใช่
ต้องต้องเช็ค
ระวังต้องระวัง
Official
ดีๆนะ
ต้องระวัง
บางทีต้องระวัง
เออแต่หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองโอเค
ครับแค่หมื่นหนึ่งหมื่นสองผมว่าก็
ราคาวันนี้ก็ อืม
ก็น่าสนใจแล้วครับ
นะแล้วก็เนี่ยผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับว่าพอเป็นสาม
สวยสวย
สามสิบเจ็ดมิลแล้วเนี่ย
อืม
มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมว่าโอเคเลย
อืม
อ่ะเนี่ย
นะครับอ่ะของพี่นิดสี่สิบใช่ป่ะ
ขึ้นให้ดูด้วย สามเจ็ด
อ๋อสามเจ็ดเหมือนกันอ่ะ
เอ้ยผมว่าเหมาะกว่าคือผมมาชอบไซส์นี้ใช่ใช่ใช่
ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้
แต่ตอนนี้เขาออกมาจากสีหวานๆสีที่แบบแมนๆเนี่ยยังไม่ออกมา
อื ม ยังไม่ออกก็คืออาจจะ target ไปที่ผู้หญิงก่อน
ผู้หญิงก่อนแต่ผมว่าถ้าเกิดออกมา
ไม่หรอกใส่ได้
แต่จริงๆผู้ชายใส่ได้
<laughs> เนี่ยพี่เล็กนี่เขา แต่งงานแล้วเดี๋ยวเขาก็รู้หมดนะ
เนียนๆเลยเนี่ย
เออก็
ขึ้นข้อนี่ตัดมาเพื่อผมเลยเนี่ยนะ
อันนี้คืออีกรุ่นหนึ่ง อันนี้เป็น Diver ที่เป็น Thailand Limited สามร้อย
อ่า
เรือนนะครับอ่ะพี่เล็กโชว์กล้องหน่อย อันนี้เป็น สี่สิบสอง มิล คือผมเห็นพี่เล็กใส่นาฬิกาที่แบบเป็นไซส์สี่สิบสอง
เอ๊ะแต่เป็นสี่สิบสอง
บ่อย
แต่ดูไม่ออกว่าเป็นสี่สิบสอง
ไม่ไม่ผมรู้สึกว่ามันเล็กกว่านั้นนะ
ผมรู้สึกมันสี่สิบเอง
เออผมผมรู้สึกว่าใส่แล้วเหมือน
อืม
แล้ว
สี่สิบใช่
แล้ว ไอไอสีหน้าปัดมันเนี่ยมันสวยแบบดูสายตา
เอ
อืม
คือเมื่อกี้ผมใส่ขึ้นข้อก็ไม่ได้คิดอะไรพอขึ้นปุ๊บ
อ
อืม ดีนะ
โดนโดน
นะ
นี่ก็
โดน
ยืมมาใช่ไหม
ยืมมา
เราไม่คืนเขาไม่ว่าใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวขอส่วนลดพิเศษ
ยืมยืมสักปีหนึ่งได้ไหมยืมสักปีหนึ่ง
เฮ้ย
บอกว่ายังถ่ายคลิปไม่เสร็จ
เออใส่สักสองเดือนแล้วค่อยคืน
ยังถ่ายคลิปไม่เสร็จครับอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็อันนี้ก็ไซส์ สี่สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่เป็นอ่าเป็นนาฬิกาสปอร์ต ซึ่งข้อดีเลยของคือผมว่าเขาอะ อ่าอย่างอย่าง tsuyosa หรืออะไรเงี้ย มันเป็นหน้าจอ่ากระจกเป็น sapphire อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมัน
ใช่ sapphire
มันกันรอยขีดข่วนได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเป็น
อืม
tsuyosa เนี่ยเขาก็โชว์ฝาหลังด้วย
อ่าใช่ใช่
เป็น Open Case Back ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มัน Open ป่ะ
ไม่ไม่น่าจะ
เล็กดูให้หน่อย
open ไม่นี่เป็น drive driver watch
เออเพราะว่าเป็นเป็น diver ไม่น่า Open
อ่าไม่
อืม
แต่ว่าพอเป็น
open
tsuyosa เนี่ยมันก็เป็น Open ด้วย
ใช่เขา open
นะครับ ก็
ซึ่งซึ่งนาฬิกาหมื่นกว่าบาทแล้ว open ก็ก็เจอยากนะเออเจอยากนะ
ยาก ผมเพิ่งเห็น
แต่แต่นี่มะยมอยู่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 คนละฝั่งนะ
อ๋อ เออว่ะ เป็นนาฬิกาคนมือขวาเหรอ
อ๋
เออ เป็นขับขวาขับขวาเหรอ
ไม่ไม่ใช่หรอกครับเขาคงมีมี
อ
มีเหตุผล
มีเหตุผลอะไรสักอย่าง
เป็นไปได้น่าจะเป็น
ซึ่งเราไม่รู้
right hand drive อืม
ว่ายน้ำแล้ว มันจะมาโดนชนตรงนี้หรือเปล่าเขาเลยย้ายมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ เดี๋ยวพี่เล็กลองไปใส่ดำน้ำดู
อืม
แล้วเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
<laughs> ประมาณเท่าไหร่ความลึกประมาณเท่าไหร่
ดำน้ำตื้นต้องพัดไปแล้ว
<laughs> เออความลึกประมาณเท่าไหร่
อันนี้ได้ สองร้อย เมตรนะ ได้ได้ สองร้อยเมตร
อืม
อืม
สวยว่ะ
เออ สวยสวยสวย แล้วก็ผมว่าโอเคนะครับ ด้วยความที่มั่นใจเรื่องเรื่องแบรนด์ได้อยู่แล้ว
ไม่นี่ดูดูเด็กเขาตัดสายมาให้ผมโดยเฉพาะเลยอ่ะ
อืมใช่ คืออัน <laughs> สงสัยต้องอยู่กับพี่อีกอีกสักมันไม่ได้ไม่ได้สายมาอันนี้คือ
เพราะเรือนอื่นมันมันไม่ได้ตัดสายนะเรือนนี้ขึ้นข้อปุ๊บเออ
คืออยู่เลย
อืม ก็อันนี้เป็น Thailand Limited
เอ้แต่แต่มันดู ไม่ใหญ่จริงนะมันดูไม่ได้มันไม่เหมือนสี่สิบสองนะ
ใช่ใช่ดูแล้วประมาณสี่สิบ
อ่าผมขออนุญาตขึ้นข้อให้ทุกคนดูนะครับ
เออดูไม่ใหญ่
ว่าใส่มาแล้วเป็นยังไง คือข้อพวกเรามันเป็นไซส์ standard อะพี่เล็ก มันใส่แล้วมันแบบ
อืม
มันจะพอดีอ่ะ
พอดี
เออ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ
อืม
เนี่ย
ดูข้อใหญ่กว่าป่ะ
พี่นิดพี่นิดข้อ หกจุดเจ็ดห้า
นิดหนึ่งเออหกจุดเจ็ดห้า
ป่ะ ผมกับพี่เล็ก
เพราะว่าเขาเขาเล่นกล้าม
หกจุดห้า ยกของให้ภรรยาเยอะ
เขาเรียกโดนใช้งานใช่ไหม
พี่เล็ก นี่ลองลองลองใส่ดู
ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบเรียกว่าพอดีเลย
อืม
เนี่ย
โอ้โหเฮ้ยสามคนใส่ไซส์เดียวกันได้
นิดนึง <laughs> อย่าพลาดนะวางนาฬิกาอยู่เนี่ยคือแบบสามารถหยิบไปใส่ด้วยกันได้หมดเลย
เออ เออ เออ
ห้ามพลาด
อืม
เออแต่ว่าแต่ว่ามันมันสวยคือคืออย่างว่าพอมันเป็นพอมันเป็นแบบอีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
แต่หน้าปัดน้ำเงินเขาสวยนะ
อืม เพราะว่าเขาเป็นแบบดูมีมิติอะนะครับ
ผมว่าเขาใช้สีทองได้นิดนึงแล้วมันทำให้มันดูดูเท่ขึ้น
อืมใช่
ไอ้อย่างนี้เขาเขาเรียกว่าฟูเม่ป่ะ
ไม่ไม่เยอะเกินไป ด้วยด้วยพี่หรือไม่ก็เรียกเป็นวินเจตหรือไม่ก็ฟูเม่ฟูเม่มันเหมือนเป็นแบบคล้ายๆพวกอะไรกิโอเช่อะ
ซูโยสะ อ๋
อ๋อ
เออ
อการขัดแต่งลายข้างในใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่อย่าง tsuyosa ตัว สามสิบเจ็ด มิลมันมันมันบางลงนิดนึงนะ
อืมบางลงด้วยใช่ไหม
จาก สิบเอ็ดจุดเจ็ด หรือ สิบเอ็ดจุดห้าผมว่านิดนึงแต่อาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่
อืม จุดศูนย์สอง อาจจะแบบแค่แค่แบบอาจจะรู้สึกตอนที่มันอยู่บนข้อมืออะไรเงี้ยแต่มองอะแทบไม่เห็นหรอกว่าว่ามันต่างศูนย์จุดสองมิลเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าพอผมทำ Citizen ใช่ไหมผมทำพิธีกรเขาเขาก็มาจ้างผมทำ Bulova ต่อวันนั้นผมยังมาถามพี่เล็กอยู่เลยว่าพี่คุยเรื่อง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 
อืม
Bulova กันไหมก็เลยวันนี้ก็เลยยืมเขามาเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ผมไปทำ
อืม บูโรว่านี่มันแบบเมื่อก่อนเขาดังมากเลยนะใช่ไหมพี่
ดังมากครับดังมาก
ผมมาไปทำงานเปิดตัวเขาแล้วผมก็แบบฮะพี่มันคือนาฬิกาควอตซ์เหรอแต่ทำไม เข็มมันกวาดเนียนเขาบอกมันเป็นเครื่องไฟฟ้า
อืม อ
แล้วมันแบบเป็นแบืบ super precision เพราะฉะนั้นคือแบบบวกลบต่อต่อปีอ่ะสิบวิเองก็คือต่อเดือนคือแค่วิเดียวอ่ะ
ม โอ้โหสุดยอด สุดยอดนะ
แล้วผมก็อ้าวเหรอตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นเครื่องควอตซ์เนี่ยเพราะว่าเข็มเขากวาดแบบกวาดเหมือนเครื่อง auto เอ้ยผมนึกว่าเขาเป็นเครื่อง
กวาดกวาดสวยมาก
auto
แล้วกวาดสวยกว่าเครื่องออโต้
ใช่ใช่
ด้วยนะคือถี่มาก
คือสมัยที่สมัยที่ควอตมันออกมาเนี่ย
อืม
ก็จะมี หลายๆแบรนด์เขาพยายามจะทำมาสู้โดยที่เป็นไฟฟ้าแต่ไม่ได้เอาเทคโนโลยีควอตเหมือนของญี่ปุ่น
ครับ
อ๋อ
ก็ที่ที่ผมเห็นแบบ ชัดเจนเลยก็มีมี Bulova
อืม
แล้วในค่ายสวิตก็มีโอเมก้า
อืมที่ทำเป็น
เขาก็จะทำมาเป็นแบบ นาฬิกาไฟฟ้าแล้วเข็มก็เดินเรียบ
ไฟฟ้า
อ๋อเหรอ
อืม
ครับ
แล้วมันต่างกันยังไงอะพี่อย่างนั้นนะพี่มีความรู้ไหมตรงนี้
พวกนี้เวลา tuning เขาจะใช้สมัยก่อนเขาบอกต้องใช้ไอ้ไอ้เขาเรียกว่า fork อ่ะเป็นเสียงหรืออะไรสักอย่างมา
อ่า
อืม
จูน แล้วก็
อืม
ในอดีตเนี่ย Bulova เนี่ย ในช่วงยุค
เจ็ดศูนย์อะไรอย่างงี้ปะ
เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยเขาเขาดังมากๆโดย
อืม
อืม
เฉพาะตัวไฟฟ้าเขาเนี่ยแหละครับ
ก็แปลว่าเขาออกมาตอนนั้นก็คือออกมาแล้วก็ทำให้เกิด
อืม
quartz crisis กับพวก Citizen อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ฮะ
ไม่เขาโดนก่อน
คือคือ Citizen Citizen ออก Citizen Seiko
ออกคอสมาแบรนด์ญี่ปุ่นอะ
คือแบรนด์ญี่ปุ่นพูดง่ายๆออกควอตมาเนี่ยคือ ทั้งโลกเนี่ยเราสั่งหมดเพราะตอนนั้นมันไม่มีแบบไม่มีไฟฟ้าไม่มี
automatic ตายเกลี้ยงเลยอืม
ครับ
ไม่มีใช้ถ่านเขาก็ใช้กลไกไขลานกลไก auto กันหมด พอควอตออกมาปุ๊บเนี่ยพวกนี้เราสัมละสายกันหมดเลย เราสัมละสายเขาก็สู้เพราะว่าถ้าจะไปเอาเทคโนโลยีเขาเขาเหมือนจด
อืม
อืม
patent หรือเปล่าอันนี้เราไม่
ใช่ใช่
อ๋อสมัยนั้นอืมอืม
แน่ใจ ก็ก็ออกมาเป็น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 แบบนี้
เป็นไฟฟ้าแทนแต่ไม่ใช่สู้ด้วยควอตซ์อืม
ใช่ก็เป็นนาฬิกาไฟฟ้า
อืมอ๋อเราเราเรียกว่าเป็นนาฬิกาไฟฟ้า
อืม ใช่มันไม่ใช่คอร์สเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออคือมันคือมันต่างกับนาฬิกาคอร์สเลยนะใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
มันคนละแบบกันแต่เขาออกมาสู้
คือควอตเนี่ยเขาใช้แร่ควอตในการมาทำ
ใช่เขาแรกคอร์สใช่ใช่ใช่
คือมันจะเป็นหินนะถ้าเกิดเราเราเราแบบ
หินควอตซ์อืม
เออหินหินควอตแล้วแบบเขาก็มาสกัดมาทำนู่นทำนี่ให้มันกลายเป็นเอ่อ
อืม เหมือนมันเป็นแหล่งพลังงานอ่ะเออ
เอออะไรประมาณนั้นนะแต่อันนี้มันก็เป็นไฟฟ้านะครับก็เนี่ยอันนี้คือไซส์สามสิบแปดมิล
อืม
สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบแปดประมาณนั้นนะครับซึ่งถามว่าความรู้สึกตอนใส่เป็นไงผมว่ามันให้ feel มันสามสิบเก้า สี่สิบ ไม่ได้ให้ feel สามสิบแปดขนาดนั้น
อืม อืมอาจจะด้วยตัวเรือนมันมันค่อนข้างดูเป็นเหลี่ยมๆด้วยนะ
นะเพราะ ใช่ คือถ้าเกิดเราพูดถึงนาฬิกาเหลี่ยมปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเป็น shape watch ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเป็นเหลี่ยมปุ๊บเนี่ยมันจะให้ feel ที่มันใหญ่กว่าตัวเลขจริงๆของเขาเพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยมันก็ให้
ใหญ่กว่าตัวเลขใช่
feel มันสามสิบเก้า สี่สิบ
อืม
นะครับ
คือจริงๆตอนแรกที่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 พัดเปิดออกมาเนี่ยเปิดกล่องมาเนี่ยผมเห็นสายเขาเนี่ยนะ เห็นตัวเรือนเนี่ย คือผมบอกว่าเฮ้ยมันมันดูสวยนะ ทั้งนั้นที่มันไม่ใช่ทองคำแท้นะ
อืม ครับ
อืม
แต่ผมมาติที่ขอบ
อืม
อ๋อ
ขอบผมมีความรู้สึกว่าถ้าเขาแสดง
ยังไง
effort หน่อยให้มันมีความรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ดูไม่ดูแบบ
ให้มันให้มันดูเนี้ยบกว่านี้อีกนิดนึง
เนียบเท่าไหร่
รอบหน้าเขาเขาอัปเดตมาปุ๊บเนี่ยเพราะว่าพี่เล็กบ่นไปนะ
แล้วกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะแล้วถ้าขายไม่ได้นะหรือขายไม่ดีนะ
อ่า ใช่ สวยพวกเราอีกแล้ว
ผมซื้อหนึ่งเรือน
<laughs> อย่างน้อยผมซื้อหนึ่งเรือ
อุดหนุนหนึ่งเรือน
แต่ผมว่าสิ่งที่เขาขายมากเลยคือขายกลไก
ใช่ใช่
ใช่
ที่แบบมันมันเดินเนียนมากแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นรุ่นปกติผมถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะประมาณสักสองหมื่นกว่าบาทนะถ้าเกิดผมจำสองสามหมื่นประมาณเนี้ย
อืมอืมถ้าเป็นรุ่น stainless steel ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นรุ่นที่มันมีความความความ
พิเศษ
limited เพราะฉะนั้นราคามันจะ
อืม
up ขึ้นไปอันเนี้ยถ้าเกิดเป็นที่เป็น Snowflake แบบเนี้ยรู้สึกว่าสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับ
อื ม
ไม่แน่ใจว่ามีส่วนลดอะไรยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น Tiger Eye แบบที่พี่เล็กใส่อยู่เนี่ยห้าหมื่น
คือตอนนี้มันเป็น Snowflake Obsidian ใช่ไหมเป็นหิน Obsidian อันนั้นมันจะเป็นหินที่เรียกว่า
อืม
Tiger Eye ซึ่ง
ใช่
อืม
ซึ่งเขาใช้หินธรรมชาติแท้ๆ มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนกับเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะไม่ได้เป็น make ขึ้นมาไม่ได้เป็นสกรีนไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะหินพวกเนี้ยถ้าโดยปกติเวลามันอยู่ในแบรนด์
อืม เป็น make ขึ้นมา อืม สมมติว่าอยู่ใน
แบรนด์แพงๆอ่ะ
โรเล็กเนี้ย
โอ้ก็ขึ้นไปอีกใช่ใช่ขึ้นไปอีกหนักหน่วงมากใช่ใช่
ล้านหนึ่ง อันนี้คือมือสองละล้านหนึ่ง
คือคือจริงๆ
ใช่
ถ้าเราพูดถึงโรเล็กวินเทจหน้าหินบางหน้าแค่หน้าอย่างเดียว
อืม แค่หน้าเดียวก็หลายแสนแล้ว
แค่หน้าอย่างเดียว
แค่หน้านะ
<laughs> ใช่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 
ฟังแล้วก็อื้อหื อ
อืม
คืออันนี้มันเหมือนกับแบบผมว่าอย่างที่พี่เล็กบอกผมว่ามันความรู้สึกเราเหมือนมันแพงนิดหนึ่งนะห้าหมื่นอะไรเงี้ยในในตัวเรือนนั้นนะแต่
อืม อืม
ใช่
ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยอยากมี Tiger Eye สักเรือนโดยที่แบบไม่ต้องจ่ายเงินแบบหกหลักเจ็ดหลักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นแบบอะไรที่แบบ
อืม ลองดูก่อนลองดูก่อน
<laughs> ในราคานี้นะ
ซึ่งถ้าเกิดถามว่าสายอะไรอย่างเงี้ยมันดูไงบ้างเฮ้ยผมว่าสายเขาแบบดู solid มากนะพี่เล็ก
ผมว่าสายดูดีครับ
ดี
โอเคเลยแบบ
เมื่อกี้ตอนเห็นสายนี่ผมยังตกใจ
ดีแข็งแรงเลย
โอ้ เดี๋ยวนี้ Bulova สายดูดีนะ
เป็นไปได้ไหมพี่ผมกำลังเดาว่าปกติขอบแบบเนี้ยมันจะส่วนใหญ่ถ้าเป็นมันจะเป็นทองแท้
ให้พี่เล็ก
ครับ
แต่พออันนี้มันเป็นทองที่เรียกว่าเป็น พี วี ดี เนี่ยมันเลยไม่ได้ความรู้สึกเหมือนเหมือนเป็นทองคำแท้หรือเปล่าหมายถึงว่า
มันอาจจะ
อืม
ขอบเนี่ย
ชุบแล้วมันหนาไปนิดนึงมันก็เลยดูแล้วมันไม่ค่อยเนียบมากอืม
เอออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนความความเงามันแปลกๆใช่ไหมเหมือนความ
อย่าง พี วี ดี มันคือยังไงนะครับพี่เนี่ย
มันคือการเคลือบมันเป็นวิธีการเคลือบอย่างหนึ่ง
อันนี้คือเคลือบมาเนาะ
แล้วมันก็จะมีทั้งใช่ใช่มันก็คือเหมือนเหมือนเรียกว่าชุบอะเอออย่างนั้นก็ได้คือมันก็จะมีทั้ง พี วี ดี มันก็มีหมดนะมีทั้งสีสีที่เป็นออก metallic แบบนี้หรือสีดำที่เราเห็นบางทีดำด้านบ้างสีเทาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นก็จะ
ก็ชุบ
อืม
เป็นการทำ พีวีดี
สีแล้วก็อบ ก็
ใช่
กระบวนการแบบนั้นแหละครับ
แล้วมันจะทนกว่าเหรอหรือมันยังไง
ทนแต่ว่ามันก็ถึงเวลาหนึ่งมันก็จะลอกอยู่ดีคือด้วยธรรมชาติของมันแต่ผมเห็นเมืองไทยตอนนี้มีคนซ่อมได้แล้วเหมือนกันนะ
อ๋ออืม
พี วีดี
ใช่
นะแต่เขาต้องขัด
แต่สมัยใหม่พีวีดีนี่เขาไม่ลอกง่ายนะฮะ
ขัดหมดเลยนะ ทนมากแล้วใช่ไหมพี่
นอกจากกระเทาะไปชน
อ๋อไปโดนกระแทกแรง
เอ่อกระชนเนี่ยช่วยไม่ได้
ผมว่าอย่างนี้มันทนอยู่แล้วแหละ
ๆอืม
แต่ถ้าไม่แล้ว
อืม
โอ้หลุดยาก
ใช่
อืม
หลุดยาก
แต่แต่มันก็อย่างที่บอกอะคือถ้าเราอยากได้นาฬิกา look แบบเนี้ยคือเป็น rose gold ทั้งเรือนเงี้ยโหเป็นทองแท้มันก็
ไม่ไหวไป
สองล้านเออ
เหนื่อยนะเหนื่อยนะ
จริงจริงจริงครับ
เพราะฉะนั้นมันก็อันเนี้ยมันก็เป็นสมมติเรารู้สึกว่าเราอยากได้นาฬิกาที่ไว้ใส่
อืม
สนุกสนุกบ้างไม่ได้ตอบต้องลงทุนอะไรเยอะอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
อืมนะครับอันนี้นี่ผมลองขึ้นค่อยดู
มันน่าสนใจแล้วที่สำคัญก็คือความเที่ยงตรงสูงมาก
ใช่อันนี้คือที่สุดเลย
เออ
บวกลบหนึ่งวิต่อเดือนโอ้โหสุดๆสุด
อันนี้คือแบบ คือสุดสุดจริงอ่ะผมว่าสุดจริง แล้วผมเห็นเข็มเขากวาดอะพี่เขากวาดแบบ
อืม โคตรเนียนพี่ผมแบบโอ้
เนียบมากนะ ผมว่าเนียบกว่าเครื่อง automatic ความถี่ต่ำๆอะคือ
ใช่
คือถ้าจะเอาอย่างเงี้ยต้องเป็นเครื่อง auto ที่ความถี่สูงมากๆใช่
นิดคุณเล่นวินเทจอยู่แล้วนะอย่าหลงไปเชียวนะ
<laughs> ไม่มีที่ซ่อมเลยอะพี่
เพราะ Bulova รุ่นเก่าเนี่ยถ้าเครื่องเขาเสียขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องไปล้มอีกตัวหนึ่งเพื่อมาซ่อม
โอ้โห
อ๋
เหมือนกับโอเมก้าฮะ
มัน
อ
ใช่มันไม่น่าจะมีอะไรมันไม่มีอะไรแล้ว
ผมมีผมมีตัวไฟฟ้าเนี่ย
ซื้อไว้เป็นอะไร
ผมมีอยู่ในดงประมาณยี่สิบกว่าตัว เพราะอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่ใส่มันโอกาสที่จะจู่ๆก็ปุ๊บ ผมก็ต้องไปล้วงอีกตัวหนึ่งเพื่อมาใส่
เราก็เอาเครื่องไปมาใส่แทน
อ๋ออันนี้คือตัววินเทจ
ใช่ฮะใช่
คือแบบเจ็ดศูนย์แปดศูนย์สมัยนู้นเลย
ก็ก็คู่แข่งกันนะ Bulova โอเมก้าแต่ผมไม่รู้นะว่าแหล่งเครื่องเขามาที่เดียวกันหรือเปล่านะ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่เขาเป็นคู่แข่งซึ่งกันและกัน
อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ในใน
อืมอืม
เป็น
ยุคนั้น
อืม
ไปได้ครับเป็นไปได้
นะเป็นไปได้เพราะว่ามันเทคโนโลยีมันไม่ได้
อืม
เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็ช่างเขาก็สลับอะไรกัน
ขนาดนั้น อืม อ
อืืม
ม
แต่เห็นความถี่ความถี่ของโอเมก้าตอนหลังความถี่มันสูงกว่า
นี่นี่พี่เล็ก อืมอ๋อ
อืม แต่ตอนหลังก็ไม่ได้ทำแล้วป่ะ
เหมือนสเปคสูงกว่าไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วครับ
ไม่ทำผมว่ามัน
อืมน่า
maintenance ลำบาก
อืมอืม
ผมว่าเรื่องเนี้ยนี่พี่เล็กพูดซื้ออะไรเก็บนี่เหมือนรถยนต์เหมือนกันนะบางคนเขาจะต้องคือถ้าใช้รถเก่าอ่ะต้องซื้อรถเป็นอะไหล่ไว้อ่ะอาจจะซื้อรถตัดมาจากจากเมืองนอกบ้างอะไรหัวตัดตัดหัวตัดท้ายมาเพื่อเอาไว้กองไว้เฉยๆอ่ะพออะไรเสียพวกเราเนี้ย
หัวตัดมาเลย เออ
ยกใส่ยกใส่
ก็อย่างอย่างตอนนั้นผมใช้ เอ็ม อาร์ เอส
อ่าอ่า
ผมก็ซื้อ มากองไว้คันหนึ่งลูกน้องผมก็ถาม ซื้อมาทำไมครับเออเราก็ไม่กล้าพูดนะเออก็ซื้อมาอย่างนั้นแหละ
แต่จริงๆคือเก็บไว้เผื่อเสีย
แต่แต่รถขายไปแล้วอะไรยังอยู่มีใครจะซื้อไหม
อะไรอยู่
เขาเป็นกรรม
เหลือกองนั้นอยู่
เออยังอยู่
เออแล้วใครจะ
ลูกน้องผมก็ยังถามอยู่ว่าพวกนี้ทำไงครับขายเศษเหล็กดีไหมครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากได้ เอ็ม อาร์ เอส นะครับ
ใครอยากได้อะไร
หัวตัดก็ก็
มาทางนี้
หัวตัดฮะหัวตัด
ก็ทิ้งไลน์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็กทักไปนะครับผม
อืม
ก็นี่แหละผมว่าวันนี้ก็เอามาฝากประมาณนี้แล้วกัน
อืมอืม
นะครับก็เอามาป้ายยาแล้วกันสำหรับ Tsuyosa ที่เป็น Citizen แล้วก็ Bulova นะครับก็
ใช่จะบอกว่าซื้อสามเจ็ดมิลสวยจริงๆต้องไปลองต้องก็อยากให้ทุกคนอะไปลองใครที่รู้สึกเคยเคยไปลอง tsuyosa สี่สิบมิลแล้วรู้สึกว่าแบบมันติดใจอยู่นิดนึงอะมันเหมือนแบบบางคนอาจจะไม่รู้นะว่ามันเพราะอะไรแต่รู้สึกว่ามันยังไม่เข้ากับเราอะไรเงี้ยไปลองสามเจ็ดผมว่าน่าจะโดนอะ
แล้วสี่สิบมันขายดีมากนะพี่ตอนนั้นที่ออกมาคือขายโคตรดีอ่ะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่
ผมคุยกับน้องปอเช่ที่อยู่วง Trinity วันนั้นเขามาเป็น
อืมอืม
guest ที่งานเปิดตัวของ
ครับ
ของ Citizen เขาบอกเขาลองเขาชอบมากแต่เขามองชอบไซส์เล็กเหมือนกันเขาก็ไปบอกทางทีมงานเหมือนกันว่าพี่ถ้าเกิดมีไซส์เล็กผมจะชอบมากเลยสุดท้ายออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปสกิดปอร์เช่หน่อยผมเพิ่งทำคลิปกับน้องไปน้องก็แบบสายวินเทจเลยอะไรเงี้ยเออไซส์นี้ก็น่าจะชอบถูกใจใครหลายคน
อื ม อ๋อ อืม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 
นะครับแล้วก็ Bulova นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ เขาเพิ่งกลับมาทำงานเพิ่งกลับมาทำการตลาดในไทยนะแล้วก็ผมเห็นพี่ตั้มเขาทำคลิปไปอันนั้นพี่ตั้มเขาทำคลิปไปเป็นรุ่นธรรมดามัน
อืม
สองหมื่น กว่าบาทนะก็จะเป็น steel ธรรมดานะครับ
อ๋อแต่เป็นหมายถึงว่าเป็นรุ่นนี้แต่ว่าเป็น steel ใช่ไหม
เป็นรุ่นนี้ ใช่แล้วก็แป๊บเดียวขายแบบได้เป็นสิบเรือนอ่ะ ก็แปลว่าแบบเออคนคนมาชอบแบบเนี้ย
แฟนเก่า Bulova มันยังมีอะ
อืม
แต่ผมว่าตัว stainless steel อะราคาเขาน่าสนใจด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ได้รูปทรงเนี่ยที่เป็นแบบเหมือน integrated bracelet อย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าแบบมันได้ได้
อืม
feeling ของยุคนั้นด้วยนะมันมันเหมือน
อืม
เจ็ดสิบ แปดสิบ อย่างเงี้ย
ผมขอ search ราคาชัวร์ๆก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมพูดผิดไปนะครับผมก็
<laughs>
ได้ข่าวว่า พัดจะเชิญน้องตั้มมาร่วมแจมด้วยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผมจะชวนพี่ตั้มเขามาแจม
เดี๋ยววันหลัง คลิปเราจะแย่งกันคุยมากกว่าเดิมนะ
โหแล้วเราจะ luxury สู้เขาได้ไหมเนี่ย <laughs> เจ้าพ่อ luxury มาเองแล้วอย่างเงี้ยเราจะสู้เขาไหวไหมเนี่ย
นั่นสิเอาผมขอผม ขอดูราคาก่อนนะครับถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดานะครับ
ตัวที่เป็น steel ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่ราคาสองหมื่นเจ็ดพี่
อืมก็โอเค
ก็โอเคสองหมื่นเจ็ดแล้วเดี๋ยวผมว่าเขาน่าจะมีส่วนลดอีกนะครับก็สองหมื่นต้นสองหมื่นกลางก็น่าจะได้อยู่ก็เราดูอันนั้นถ้าเกิดใครที่แบบผมผมแนะนำว่าเป็นตัว
ใช่ใช่
steel น่าจะ work
ใช่ใช่
น่าจะสวยน่าจะดี
ราคามันดี
เราไม่ต้องห่วงเรื่องว่าอย่างอย่างที่บอกพอมันเป็น พี วี ดี ใช่ไหมบางทีไปกระเทาะไปอะไรเงี้ยเป็น steel ก็คือจบไม่มีปัญหานั้นเลยเต็มที่
อืม
แต่แต่ผมว่าตัวนี้ที่เขาขายแพงไม่ใช่เพราะ
ก็ไปขัด
พี วี ดี หรอกครับเพราะมันเป็น limited ครับ
หินด้วยมาอ๋อเป็น limited
อืมใช่นี่สามเรือนห้าเรือนอะไรเงี้ยพี่แล้วก็เป็นเป็นหน้า
ใช่ หน้าหินธรรมชาติแล้วก็แล้วก็เป็น limited ด้วย
หน้าหินด้วยแล้วเป็น limited ด้วยใช่
เออผมขอเรื่องสุดท้ายเมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าเกิดเป็นไฟฟ้ารุ่นเก่าๆมากมันจะพัง เราต้องหาเปลี่ยน
มันเป็นระเบิดเวลาครับ
แล้วแล้วถ้าแต่ผมว่าถ้าเกิดพอเป็นรุ่นใหม่ๆอะ
มันเป็น อุ้ยเขามีอะไรอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วง
อันนี้ไม่ต้องห่วงหรอกครับ
อ๋อ
สมัยใหม่ไม่ยาก
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อืมอืมอืม
แต่เป็นสมัยก่อนเนี่ยเครื่องเครื่องเขามันก็คือผลิตผลิตแล้วสักพักหนึ่งมัน มันเริ่มไปไม่ได้เพราะว่า ควอตมันคือเรือนหลักร้อย
อืม
ไอ้นี่มันคือเรือนหลักหมื่นมัน
มันไปสู้ไม่
อ๋อ
สู้กันไม่ได้
ได้
โอเคโอเค
สุดท้ายก็เอาตาย
อ่าแต่อันนี้ก็ก็ก็น่าจะมีอะไรเรื่อยๆอยู่แหละสบายๆได้
ใช่ อันนี้ไม่ต้องห่วงหรอก ผมว่า แล้วยิ่งเนี่ยเป็นเหมือน ผมว่าเรียกว่าเป็นการเปิดตัวครั้งใหม่ การ return กลับมาของ
อืม
Bulova เขาเนี่ยเขาก็อาจจะต้องเอาตัวที่แบบ ที่มันเป็น brand image นิดหนึ่งอย่างรุ่นพวกเนี้ยที่มีหน้าปัดแล้วก็มีย้อนกลับไปเป็นดีไซน์ในยุคที่เขารุ่งเรือง
อืม
แล้วก็ใช้เครื่องในยุคที่เขารุ่งเรือง ซึ่งผมว่าเขาก็ทำถูกนะ เพราะว่า
ใช่ใช่
มัน remind ให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย Bulova มันมีที่มาที่ไปมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
อืม
มีอะไรที่มันเป็นจุดเด่นในอดีตอะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่คือจุดที่เขาได้ผมคุยกันนิดนึงครับว่าเสียดายอ่ะ
อืม
ยู จี อ่ะทำไมเวลาเขากลับมาเขาไม่เอา
อืม
iconic ในสมัยก่อนมาใช้
ใช่ไหมเออ
อาจจะนะเห็นผมเห็นยูจีเพิ่งประมูลล่าสุดออกไปโอ้โหราคาเป็นล้านเลยนะ
เออเหรอ
เออ
ยู จี สมัยก่อนตัวตอนที่เขาทำ Complicate เนี่ยโอ้เขาดังนะ
อืม
แล้วตอนหลังๆก็ยิ่งมายิ่งเป๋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 แล้วพอล่าสุดจะกลับมาใหม่เปิดตัวผมก็แบบ
ยังไม่มา
พี่เล็กก็มีเรือนหนึ่งไว้เผื่อผมไปเตาะมา
compact ใช่ไหมไทย compact ใช่ไหม
ไป compact ไว้ผมไปเตาะมา
อ
นะครับผมก็อ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ืม
ก็ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้เรามาป้ายยานาฬิกา หรือว่าอยากให้เอายี่ห้อไหน
อืมอืมเออจริง
มาอีกเนี่ยก็
recommend แนะนำมาได้นะ
คอมเมนต์บอกเราได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ไปขอเขามา เออแบบไปไปยืมหรือแบบในอนาคตไปขอสปอนเซอร์อะไรเงี้ย
ใช่เพราะบางทีเราก็อยากเราเองเราก็อยากจะแบบมารีวิวด้วยกันเพราะเราก็จะเห็นมุมมองหลายๆคนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ไม่ตกลง
แล้วมันมันสามยุคเลยนะ
คือขอเขามาใช่ไหมฮะ
อ่าอันนี้ก็ขอ
<laughs> พี่เล็กพี่เล็กอย่าพูด
ขอเขามา
อ่ะน่าจะชอบเรื่องนี้มากนะครับ
เออชอบป่ะนี่อยู่ดีก็หยิบเข้ามาใส่กันเนี่ย
เขาเป็นคนชอบอะไรที่มัน limited อะไรที่ Thailand limited เขาก็ชอบ
เออ เออรักชาติเป็นคนรักชาติ
ใช่ อ่ะ อี พี นี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะไปคุยเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับเจอกันครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ